โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับผมในวันนี้ก็มาอยู่ใน map Grow a Garden นะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกในส่วนของสคริปต์อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับจะเป็นของค่าย Speed Hub นั่นเองนะครับโดยในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมออโต้อีเวนต์ตรงกลางนะครับจะเป็นเจ้าจิ้งจอกเก้าหางหรือคิซึเนะนั่นเองนะครับผมในการฟาร์มกล่องคิซึเนะตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคด้วยนะครับว่าวิธีการฟาร์มเนี่ยนะครับผมทำยังไงให้มันได้เยอะๆนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นเทคนิคที่สามารถ เอ เอฟ เค ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมย้ำนะครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะผมไม่ต้องอยู่หน้าจอนะครับปล่อยให้มัน เอ เอฟ เค ไปได้เลยนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวมาบอกในส่วนของเทคนิคที่ผมใช้กันก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคใหม่นะครับผมที่ไม่ต้องใช้แมวมูลนั่นเองนะครับที่ผมไม่ใช้แมวมูลแล้วเนี่ยนะครับผมเป็นเพราะว่าเจ้าแมวมูลเนี่ยนะครับมันโดน nerf แล้วนั่นเองนะครับทุกคนเออผมเลยต้องมาหาเทคนิคใหม่ๆนั่นเองนะครับแล้วก็เทคนิคใหม่ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมโคดามะนั่นเองนะครับซึ่งโคดามะเนี่ยนะครับความสามารถของมันก็คือมันจะทำให้พืชของเราเนี่ยนะครับประเภทของเซนนะครับผมติดสถานะ corrupt นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นการติดสถานะ Tranquil นั่นเองนะครับทุกคนเออนี่เลยนะครับอันนี้ผมก็จะเลี้ยงไว้ในฟาร์มนะผมอย่างละสี่ตัวนั่นเองนะครับมาเริ่มด้วยที่ตัวแรกนะครับผมเจ้าโคดามะตัวสีขาวตัวนี้เนี่ยนะครับผมหายังไงนะครับสามารถหาได้จากกล่องตัวนี้เลยนะครับคิซุเนะนะครับโดยการทำอีเวนต์ตรงกลางตรงนี้นะครับผมแล้วก็ส่งผลไปใช่ไหมครับแล้วเราก็จะได้เป้าหีบหรือกล่องคิซุเนะตัวนี้มานะครับเราก็ไปเปิดหานะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ระดับ Legendary นะครับผมหาไม่ยากนะทุกคนโอกาส drop อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับออกง่ายอยู่นะครับแล้วก็ตัวถัดมานะครับผมจะเป็นเจ้า Corrupt โคดามะตัวนี้นะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะหาค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมจะอยู่ระดับ Legendary เช่นเดียวกันนะครับเจ้า Corrupt โคดามะตัวนี้นะครับเราต้องทำอีเวนต์พระเสื้อแดงตรงนี้เลยนั่นเองนะครับมันก็จะมีเป็นผลไม้ที่พระต้องการนะครับเราก็เอาผลไม้ไปแลกเปลี่ยนกับเขาเนี่ยนะครับเราก็จะได้ของรางวัลมานะครับโดยของรางวัลเนี่ยนะครับมันก็จะสุ่มนะครับผมแต่เจ้า Corrupt โคดามะนะครับโอกาสก็จะอยู่ที่ สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็อาจจะหาค่อนข้างยากนิดนึงนะทุกคนแล้วก็สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องมีต่อมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเจ้าต้นไม้ตัวนี้เลยนะครับผม Serenity นั่นเองนะครับทุกคนเจ้าต้นตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมาจาก Event Zen นั่นเองนะครับเราสามารถเปิดได้จาก Seed Pack ตัวนี้เลยนะครับผม Zen Seed Pack นั่นเองนะครับทุกคนก็สามารถไปทำ quest หรือไปซื้อจากร้านค้าเซนก็ได้นะครับหรือท่านผู้ชมเนี่ยนะครับก็สามารถปลูกต้นอื่นๆใน Zen Seed Pack ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นเจ้าต้นนี้อย่างเดียวนะแต่ที่ผมแนะนำเป็นเจ้าต้นนี้เนี่ยนะเพราะว่าผลผลิตมันเยอะนั่นเองนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนมันมีผลผลิตออกดอกเยอะมากๆนั่นเองนะครับก็เทคนิคผมเนี่ยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมเตรียมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านของสคริปต์ละกันนะว่าเราต้องปรับตั้งค่าอะไรยังไงนั่นเองนะครับทางด้านของสคริปต์เนี่ยนะครับขั้นแรกนะผมก็ให้ท่านผู้ชมไปที่เมนู Automation Collection นั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้เลยนะครับเมนูนี้เนี่ยนะครับผมมันจะเป็นเมนูการเก็บผลไม้หรือพืชผักอัตโนมัตินั่นเองนะครับตรงเมนู Config นะให้ท่านผู้ชมเปิดตามผมได้เลยนะก็จะเป็น Instant Collect กดเปิดไว้นะครับแล้วก็ Stop Collect if Backpack is full max นะครับก็กดเปิดไว้นะครับทุกคนอ่าหลังจากที่เปิดเสร็จแล้วนะครับผมมาดูที่ Collect Wild Food นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับผมให้ท่านผู้ชมเลือกพืชผักนะครับที่ท่านผู้ชมปลูกในสวนนะครับผมก็จะเลือกเป็นพืชของ Serenity พืชเดียวเลยนะครับทุกคนตัวนี้นะครับอ่าหลังจากที่เลือกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็ กดปิดไปนะครับผมกดปิดเมนูนี้ไปแล้วก็มาที่เมนู Auto Sell นะครับทุกคนตัวนี้จะเป็นเมนูการขายอัตโนมัตินั่นเองนะครับตรง delay เนี่ยนะครับผมให้ท่านผู้ชมปรับไว้ประมาณ หกสิบ วินะครับผมหรือ หนึ่ง นาทีนะครับแต่ท่านผู้ชมก็สามารถไปปรับ delay ตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนอ่าแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมานะครับ prevent sale mutation นะผมผมก็จะเลือกเป็น สองกลายพันธุ์นี้ก็คือ Tranquil กับ Corrupt นั่นเองนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมเลือกเสร็จแล้วก็กดมาที่ enable prevent mode เลยนะครับโหมดตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นโหมดป้องกันนะครับทุกคนเมื่อพืชของเราเนี่ยนะครับผมมันติดสถานะ Tranquil แล้วก็ Corrupt นะครับมันจะไม่ขายให้เรานั่นเองนะครับทุกคนหลังจากที่ท่านผู้ชมปรับอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถเปิด Auto Sell ได้เลยนะครับผมนี่นะมันก็จะวาร์ปไปขายแบบนี้นะครับทุกๆ หนึ่ง นาทีนะครับทุกคนหลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมมาที่เมนูที่สามนะครับ Automatic นะครับแล้วก็เมนูแรกเลยนะครับ Auto Send Corrupt Event นั่นเองนะครับทุกคนกดเข้าไปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมก็จะเจอทางด้านของนี่เลยนะครับผม Corrupt Event นะครับสองเมนูตรงนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมกดเปิดไว้ได้เลยนะครับทุกคนมันก็จะเป็นการทำอีเวนต์ตรงกลางให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับโอเคนะทุกคนหลังจากที่ท่านผู้ชมเปิดอะไรตามผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมให้ท่านผู้ชมไปที่เมนู main เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรง Collection นะครับให้ท่านผู้ชมไปทำการกดเปิดตัวนี้ได้เลยนะครับผม Auto Collect Wild Fruit นะครับกดเปิดไปได้เลยนะครับนี่นะครับทุกคนดูความสามารถของเจ้าสัตว์เลี้ยงที่ผมบอกไปนะครับผมมันก็จะเก็บพืชที่เป็นประเภทของเซนนะครับผมแล้วเราก็จะได้เป็นกลายพันธุ์ Corrupt นะครับผมแล้วก็ Tranquil มาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วมันก็จะทำการส่ง quest ให้เราอัตโนมัตินะครับผมเมื่อกระเป๋าเราเต็มเนี่ยนะครับผมหกสิบวินะครับมันจะไปขายของให้เรานั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมาส่ง quest ให้เราใหม่แบบนี้นั่นเองนะครับก็เพิ่มเติมนะผมถ้าหากกระเป๋าเรามันเต็มไปด้วยผลที่มันติดกลายพันธุ์ Tranquil แล้วมันเก็บเพิ่มไม่ได้เนี่ยนะครับผมผมก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือให้ท่านผู้ชมเปิดสคริปต์ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่เมนู Automatic นะครับผมเมนูที่สามนะครับตรงเมนู Send Event ตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันก็จะมีเป็นทางด้านของ Send Event นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมปรับเป็น Challenger นะครับทุกคนแล้วก็ตรงเมนูตรงนี้นะครับผม Auto Give Tranquil to เอ็น พี ซี นะครับให้ท่านผู้ชมกดเปิดไปนะครับทุกคนก็คือมันจะทำการเอาผลไม้นะผมที่ติด Tranquil นะครับผมส่งให้กับเจ้าพระตรงนี้นะผมทีละผลนั่นเองนะครับผมเพื่อป้องกันทำให้กระเป๋าเรามันไม่เต็มไปด้วยผลไม้ที่ติด Tranquil นั่นเองนะครับทุกคนก็อาจจะส่ง quest เจ้าจิ้งจอกช้าหน่อยนะครับผมแต่มันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถ เอ เอฟ เค ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับบอกเลยนะครับว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะทุกคนเปิดไว้แบบนี้นะครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ยังได้เลยนั่นเองนะครับก็จะเป็นเทคนิคประมาณนี้นั่นเองนะครับทุกคนเอ้ยผมลืมบอกไปนะครับสำหรับใครที่แบบมีข้อความขึ้นเต็มหน้าจอแบบนี้แล้วมันรำคาญนะครับก็ให้ท่านผู้ชมไปที่เมนู Misc นะครับแล้วก็ตรง Performance นะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเจอตรงนี้เลยนะครับผม Remove Notification ยู ไอ นะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดเปิดไปได้เลยนะครับเพียงแค่นี้นะครับผมข้อความที่มันขึ้นตรงหน้าจอของเราเนี่ยนะครับก็จะหายไปแล้วนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของความแหลกนะผมอาจจะทำให้เกมของเราเนี่ยลื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะครับก็เทคนิคที่ผมบอกในวันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมสามารถไปปรับใช้งานตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ